สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูปอในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ และในวันนี้นะคะครูปอจะมาพานักเรียนเรียนรู้เรื่อง การหลอกลวงบนโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียน นักเรียนเนี่ยควรที่จะต้องมีความรู้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไว้เป็นเกราะป้องกันให้กับตัวนักเรียนแล้วก็บุคคลใกล้ชิดนั่นเองค่ะ ส่วนการหลอกลวงบนโลกออนไลน์นั้น จะมีรูปแบบเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ซึ่งการหลอกลวงบนโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบเลย และส่วนใหญ่จะถูกส่งต่อกันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Twitter หรือว่า IG นะคะ โดยที่เมื่อนักเรียนเนี่ยได้รับข้อมูลมาแล้ว นักเรียนก็ควรที่จะตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลให้ชัดเจนซะก่อน ว่าข้อมูลนั้นน่ะจริงหรือว่าเท็จแค่ไหน หรือบางข้อมูลนะคะ อาจจะเคยเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่นักเรียนเนี่ยจะต้องตรวจสอบให้ดีเลย อย่างเช่นในกรณีนี้นะคะ โป้งกับก้อยเนี่ยได้รับข้อความจากเพื่อน เตือนภัยบอกว่าประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงถึง 45 องศา โป้งกับก้อยเนี่ยก็ไปทำการรื้อหลังคาบ้านของแพะที่โป้งกับก้อยเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อหวังที่จะระบายอากาศให้แพะนั่นเอง แต่ปรากฏว่าข้อมูลเนี้ยดันเป็นข้อมูลปลอมค่ะ จึงทำให้โป้งกับก้อยเนี่ยเสียทั้งเวลาในการรื้อ แล้วก็เสียวัสดุอุปกรณ์ เสียทรัพย์สินที่จะต้องทำบ้านแพะใหม่นั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยส่งต่อข้อมูล โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีแต่ก่อน จะสร้างความเสียหายได้อย่างมากมายเลย ส่วนใหญ่ข้อมูลปลอมหรือว่าข่าวลวงพวกนี้นะคะ มักจะกระตุ้นให้เราเกิดความหวาดกลัว ความโลภหรือว่าความเกลียดชัง ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยอยากรู้อยากเห็นนะคะ เราก็เลยคลิกเข้าไปดูข้อมูล หรือว่าแชร์แล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลเหมือนเรานั่นเอง และการหลอกลวงบนโลกออนไลน์อีกรูปแบบหนึ่งที่เรามักจะได้ยินหรือว่าเป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือ SMS ปลอมนะคะ เพื่อหวังที่จะเอาข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยไปทำอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปขายต่อนะคะ หรือว่าหลอกเอาข้อมูลเลขบัญชีของเราเนี่ยไปโอนเงินออกจากบัญชีของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ได้รับ SMS ประเภทนี้นะคะ ก็ควรที่จะตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะกรอกข้อมูลที่จะสร้างความเสียหายให้กับเรานั่นเองนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นเป็นข่าวลวงหรือว่าเป็นการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ ทีนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ 10 วิธีรับมือกับข่าวปลอมกันเลย ข้อแรกเลยก็คือ อย่าเชื่อหัวข้อข่าวปลอมนะคะ เพราะบางเว็บไซต์เนี่ยมีการพาดหัวข่าวให้ดูน่าสนใจเวอร์วังอลังการ แต่ละเมื่อเราคลิกเข้าไปดูในเนื้อหาแล้วเนี่ยกลับไม่มีอะไร อันนี้นะคะเขาเพียงแค่ต้องการให้เราเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์เขาเพียงแค่2นาทีเท่านั้นละค่ะ เขาก็จะสามารถไปเรียกเก็บเงินนะคะ จากผู้ที่ลงโฆษณาบนเว็บไซต์ ข้อที่2นะคะ พิจารณาลิงก์ให้ถี่ถ้วนนะคะ บางลิงก์เนี่ยนะคะ มีการไปลอกเลียนแบบลิงก์ที่น่าเชื่อถือนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนตัวอักษรเพียงนิดหน่อยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดว่าลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์จริงๆนะคะ เป็นของเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้นั่นเอง 3นะคะ ตรวจสอบแหล่งข่าวนะคะ ดูว่าแหล่งข่าวเนี้ยสามารถเชื่อถือได้จริงๆหรือไม่ หรือว่าที่ผ่านมาแหล่งข่าวเนี้ยลงข่าวประเภทไหนนั่นเอง 4 สังเกตสิ่งผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการวาง layout หรือว่าถ้อยคำที่สะกดผิดนะคะ 5 พิจารณารูปภาพ ว่ารูปภาพนั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือไหม หรือว่าเป็นรูปภาพที่จัดฉากขึ้นมาประกอบหรือเปล่านะคะ 6 ตรวจสอบวันที่ อย่างที่ครูปอได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าบางข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่สามารถเอาข้อมูลเนี้ยมาใช้กับปัจจุบันนี้ได้นะคะ 7 ตรวจสอบหลักฐานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความสามารถหรือว่าอ้างอิงถึงผู้เชี่ยวชาญได้หรือเปล่านะคะ 8 ดูรายงานข่าวจากที่อื่นประกอบ ซึ่งบางข่าวหรือว่าบางเว็บไซต์เนี่ยเสนอข่าวในเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเสนอข่าวเพียงแต่ผิวเผินไม่ได้ลงลึกว่าเหตุการณ์เนี้ยตกลงแล้วใครผิดใครถูก หรืออาจจะเสนอแค่เพียงมุมมองด้านเดียวเท่านั้นนะคะ และ 9 นะคะ ตรวจสอบว่าข่าวเนี้ยเป็นมุกตลกหรือว่าเป็นเรื่องล้อเลียนหรือว่าเรื่องเสียดสีหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นวันที่ 1 เมษายนของทุกปีเนี่ยจะเป็นวัน April Fool Day หรือว่าวันโกหกนั่นเอง ผู้คนเนี่ยก็มักจะมาสร้างเรื่องโกหก บอกกล่าวเรื่องโกหกผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทาง Facebook ผ่านทาง LINE อันนี้เราต้องระวังนะคะ และอันสุดท้ายเลยก็คือระมัดระวังเรื่องที่จงใจให้เป็นข่าวปลอมนะคะ เห็น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนกับการเรียนรู้เรื่องการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ ซึ่งการหลอกลวงบนโลกออนไลน์นี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวลวงที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว ข่าวลวงที่กระตุ้นความโลภหรือแม้กระทั่งข่าวลวงที่สร้างความเกลียดชังนะคะ รวมไปถึงข่าวลวง SMS หรือว่าเว็บไซต์ที่หลอกลวงเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปทำธุรกรรมต่างๆ นักเรียนจะต้องระวังตัวให้มากๆ แล้วก็คอยเตือนคอยแนะนำให้กับบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าครูปอจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น นักเรียนต้องรอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย